มีใครเคยสงสัยไหมว่าไวน์แดงที่เรามักดื่มในโอกาสพิเศษ หรือมื้อค่ำสุดหรูทำไมถึงถูกพูดถึงว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อหรือแค่วัฒนธรรม แต่มันยังมีงานวิจัยทางการแพทย์มากมาย ที่ยืนยันว่าการดื่มไวน์แดงในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ชะลอวัย และลดความเสี่ยงของโรคร้ายได้ด้วย ในคลิปนี้ al Society จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสารสำคัญในไวน์แดง เช่น Resveratrol และ Polyphenols ว่ามันช่วยร่างกายของเราอย่างไร รวมถึงแนะนำวิธีการดื่มไวน์แดงให้เป็นประโยชน์สูงสุด โดยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดไวน์แดงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มที่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหาร แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต และสุขภาพของผู้คนในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนอย่างลึกซึ้ง ไวน์แดงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารและประเพณีอันยาวนาน ที่มีทั้งความสุขในการรับประทานอาหารและความใส่ใจในสุขภาพด้วย สำหรับชาวเมดิเตอร์เรเนียน การดื่มไวน์แดงควบคู่กับมื้ออาหาร ไม่ใช่แค่การเลือกเครื่องดื่ม แต่เป็นการเติมเต็มประสบการณ์การรับประทานอาหารค่ะไวน์แดงมักเสิร์ฟร่วมกับอาหารที่มีวัตถุดิบสดใหม่ เช่นผักย่าง น้ำมันมะกอก ชีส และเนื้อสัตว์ เพื่อช่วยเสริมสร้างรสชาติของอาหารให้โดดเด่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ไวน์แดงยังมีบทบาทสำคัญ โดยการเป็นตัวเชื่อมระหว่างอาหารหลากหลายชนิด เนื่องจากรสชาติฝาดเล็กน้อยของไวน์แดง สามารถช่วยล้างรสชาติไขมันในอาหารได้ ทำให้มื้ออาหารมีความสมดุลมากขึ้น นอกจากนี้การดื่มไวน์แดงในปริมาณที่เหมาะสม ยังช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร และเพิ่มความผ่อนคลายในมื้อค่ำได้เป็นอย่างดีค่ะไวน์แดงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอีกด้วย ชาวเมดิเตอร์เรเนียนนิยมใช้ไวน์แดงในเทศกาลต่างๆ เช่นงานแต่งงาน งานฉลองการเก็บเกี่ยว หรือแม้แต่มื้อค่ำธรรมดาในครอบครัวประเพณีการดื่มไวน์ในวัฒนธรรมนี้มุ่งเน้นไปที่การแบ่งปันความสุขมากกว่าการดื่มเพื่อมึนเมานะคะ กลายเป็นที่ฮือฮาค่ะ จู่ๆเมื่อไวน์แดงกลายเป็นจุดสนใจทางการแพทย์ เพราะเขาไปเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า French Paradox ซึ่งนักวิจัยพบว่าชาวฝรั่งเศสมีอัตราการเกิดโรคหัวใจต่ำกว่าประเทศอื่นๆ ในขณะที่พวกเขามีการบริโภคอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่นชีส เนย และเนื้อสัตว์ หนึ่งในคำอธิบายที่ได้รับการยอมรับคือ การดื่มไวน์แดงอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พอเหมาะ โดยสารสำคัญในไวน์แดงอย่าง Resveratrol ซึ่งพบในเปลือกองุ่น มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ นักวิจัยพบว่า Resveratrol ช่วยเพิ่มความไวของร่างกายต่ออินซูลิน และลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ด้วยนะคะ ต่อมาตัว Polyphenols จะเป็นกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในไวน์แดงค่ะ Polyphenols เป็นสารธรรมชาติที่พบในองุ่น และมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ คุณสมบัติของมันคือปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น ไปต่อกันที่ Flavonoids สารตัวนี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในองุ่นและไวน์แดงเหมือนกันค่ะ Flavonoids เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน คุณสมบัติของมันคือจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดการเกิดลิ่มเลือด และช่วยลดความเสี่ยงจากมะเร็งด้วย ที่สำคัญ Flavonoids ยังมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของคอเลสเตอรอลในร่างกายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังมีแทนนินส์ที่ต้านการอักเสบและควบคุมน้ำตาลในเลือด วิตามิน B และ K ช่วยเผาผลาญพลังงานและควบคุมการแข็งตัวของเลือด สุดท้ายแร่ธาตุ เช่นเหล็ก แมงกานีส และโพแทสเซียม ช่วยสนับสนุนระบบเลือดและควบคุมความดันโลหิตค่ะ ไวน์แดงยังมีสรรพคุณที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย การดื่มไวน์แดงในช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วยลดระดับความเครียด และทำให้ผู้ดื่มมีอารมณ์ที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่เห็นพูดถึงว่าให้ดื่มในปริมาณที่เหมาะสม แล้วเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสมล่ะ งั้นเอางี้ แอดจะมาคิดปริมาณต่อวันให้เลยแล้วกันนะคะ สำหรับผู้หญิงควรอยู่ที่ 1 แก้วหรือ 150 มิลลิลิตรต่อวัน และสำหรับผู้ชายไม่ควรเกิน 2 แก้วต่อวัน นี่ถือเป็นปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ตอนแรกเนี่ยแอดว่าจะพูดเรื่องโทษของไวน์แดงเลย แต่ก็มาฉุกคิดขึ้นได้ว่าขอยกตัวอย่างงานวิจัยที่สนับสนุนประโยชน์ของไวน์แดงต่อสุขภาพหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าแอดมั่ว 1. งานวิจัยเกี่ยวกับการลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เป็นงานวิจัยจาก Harvard University ปี 2012 2. งานวิจัยเกี่ยวกับการป้องกันโรคเบาหวาน เป็นงานวิจัยจาก American Journal of Clinical Nutrition ปี 2013 3. งานวิจัยเกี่ยวกับการชะลอกระบวนการชราและสุขภาพสมอง เป็นงานวิจัยจาก Nature Reviews Neuroscience ปี 2014 ที่เหลือเนี่ยก็ยังมีอีกหลายงานวิจัยเลยนะคะ ถ้าแอดพูดหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ ใครที่อยากช่วย support Al Society สามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ มีสินค้าให้เลือกหลายอย่าง หลายประเภทเลย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ พูดเรื่องดีกันไปแล้ว ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างค่ะ ไม่พูดเห็นทีก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าแอดเนี่ยอวยเครื่องดื่ม alcohol เกินไปหรือเปล่า จริงๆเครื่องดื่ม alcohol ถ้าดื่มมากไปมันก็มีโทษทั้งนั้นแหละค่ะ แอดถึงได้เน้นย้ำเสมอว่าให้ดื่มแต่พอเหมาะพอดี และถ้าคุณดื่มไวน์แดงเยอะเกินไป คุณจะเสี่ยงโรคอะไรบ้าง ไปดู อย่างแรกเลย เห็นทีจะเป็นโรคตับค่ะ การดื่มไวน์แดงในปริมาณมาก จะทำให้ตับต้องทำงานหนักเพื่อสลาย alcohol การดื่ม alcohol เป็นเวลานานทำให้เกิดการอักเสบที่ตับ ต่อมาก็เป็นโรคตับแข็ง เกิดจากการสะสมของ alcohol ที่ตับ ทำให้ตับเกิดความเสียหายถาวร อีกอย่างคือโรคไขมันพอกตับ เพราะตับจะมีการสะสมไขมันจากการดื่ม alcohol นี่แหละค่ะ ความเสี่ยงต่อมาคือโรคหัวใจค่ะ แม้ว่าการดื่มไวน์แดงจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อหัวใจ แต่การดื่มเกินพอดีก็เป็นอันตรายได้ คือมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ และทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูง เพราะ alcohol ทำให้หลอดเลือดหดตัวและหัวใจทำงานหนัก จนทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นั่นเอง ความเสี่ยงต่อมาทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิต หลายคนคงสงสัยว่ามันจะเสี่ยงต่อสุขภาพจิตได้อย่างไรใช่ไหมคะ จริงๆแล้วการดื่ม alcohol ในปริมาณมากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิต เช่นภาวะซึมเศร้า alcohol สามารถไปกระทบระบบสมองทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้ อีกทั้ง alcohol ยังก่อให้เกิดความเครียดและวิตกกังวลได้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ย วันนี้เราไปดื่มแก้เครียดกันสักหน่อยดีกว่า แอนบอกเลยนะคะ ว่าการพยายามใช้ alcohol ลดความเครียด มันอาจจะทำให้ปัญหายิ่งแย่ลงก็ได้ บางคนอาจมีอาการทางจิตที่รุนแรงร่วมด้วย เช่นความผิดปกติในพฤติกรรม และการทำร้ายตัวเองค่ะ ต่อมาเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน การดื่มมากเกินไปส่งผลกระทบต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือด alcohol จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานคุมระดับน้ำตาลได้ยากขึ้น แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าการดื่ม alcohol มากเกินไป อาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติได้ เช่นทำให้เกิดภาวะปวดท้องและโรคเกี่ยวกับลำไส้ เพราะ alcohol อาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของปัญหาผิวพรรณและการเสื่อมโทรมของเซลล์ด้วยนะ การดื่ม alcohol มากเกินไปทำให้ร่างกายขาดน้ำ ผลที่ตามมาคือผิวแห้ง เสียความยืดหยุ่น และเกิดริ้วรอยเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายลดลงด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวทั้งประโยชน์และโทษของไวน์แดง ไม่ว่าคุณจะหลงใหลในรสชาติอันลุ่มลึกของไวน์แดง หรือสนใจในเรื่องราวที่ยาวนานของมัน ไวน์แดงก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข สุขภาพ และความเชื่อมโยงในหลากหลายวัฒนธรรม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ควรลืม นั่นก็คือการดื่มอย่างมีสติและพอดี เพื่อให้ไวน์แดงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่ม แต่เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตที่สมดุลและมีความหมาย ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่อง Al Society นะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ